ค่ะวันนี้พี่ทิพย์จะมาสอนทำเดรสลายดาหลากันนะคะ เนื่องจากมีเพื่อนๆเนี่ยขอเข้ามาอันดับแรกเนี่ยกางผ้าออกเป็นแนวตรงนะคะ วันนี้พี่ทิพย์จะใช้เดรสทำแล้วก็ พับผ้าเป็นครึ่งนะคะแบบในคลิปได้เลย เพื่อนๆสามารถทำตามคลิปได้เลยนะคะจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วทีนี้เราก็พับลงมาอีกนะคะ แล้วก็พับลงมาอีกให้เป็นสามเหลี่ยมแนวยาวแบบในคลิปเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้พับเสร็จแล้ว แล้วทีนี้ มุมนี้ถ้าวางเป็นแนวตรงเนี่ยมันจะมีด้านเฉียงเห็นไหมคะด้านเฉียงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ วาด ใช้ดินสอเนี่ยวาดเส้นสักสองเส้นเพื่อที่จะทำกลีบของดอกไม้เรานะคะ จะวาดเป็นโค้งๆนิดนึงนะคะเพื่อให้มันออกให้กลีบมันออกมาสวยงามนะคะ ก็ใช้ดินสอวาดนะคะจะดินสอเขียนคิ้วก็ได้นะวาดให้มันออกโค้งๆหน่อยนะคะ สองเส้นพอแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะจับจีบตรงเส้นที่เราวาดไว้นะคะ จับจีบทั้งสองเส้นเลยที่เราวาดไว้แล้วก็รัดด้วยหนังยางจนแน่นเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยเพราะว่าขั้นตอนมันหลายขั้นตอนมาก <laughs> แล้วทีนี้ก็จับจีบตรงผ้าที่เหลือนะคะให้สวยงามนะคะ ดอกมันจะได้ออกมาสวยงาม แล้วทีนี้ก็ม้วนนะคะม้วนเข้ามาตามในคลิปได้เลยนะคะ ใช้มือดันๆ เดี๋ยวเราจะรัดด้วยหนังยางอีกทีนะคะ มัดสองเส้นพอนะคะ เรา สีนี้ตัวนี้เราจะใช้สีสองสีนะพี่ทิพย์ใช้เป็นสีบานเย็นนะคะ ลงสลับกันทั้งสองด้านเลย แล้วก็พลิกมาลงอีกด้านหนึ่งลงเหมือนเดิมเลยนะคะ จริงๆลายนี้แบบไม่ยากนะพี่ทิพย์ดูแล้วไม่ยาก แต่ก็กว่าจะแกะได้ก็หมดผ้าไปหลายผืนอยู่นะคะ ก็นำไปล้างน้ำออก อันนี้หมักไว้1คืนเลยนะคะ ยิ่งหมักนานก็ยิ่งดีนะคะ สีมันจะได้แบบซึมลงสู่เนื้อผ้าได้ดีนะคะ ลุ้นมากนะคะลุ้นนี้ลายนี้พี่ทิพย์แบบลุ้นมากเลยนะคะ ก็จะได้เป็นลายแบบนี้นะคะ มัดย้อมลายดาหลาสวยไหมเอ่ย